สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะนักแสดงจากเรื่อง
Apple My Love ค่ะ
Apple My Love ค่ะ
อ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งให้พีแล้วนะขอใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาถึงเธอที่รักด้วยเหรอ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะนักแสดงจากเรื่อง
Apple My Love ค่ะ
Apple My Love ถึงเจอที่รักค่ะ
เป็นยังไงบ้างค่ะ อี พี ผ่านไปแล้ว แล้ววันนี้อาทิตย์นี้พิเศษเลยนะวันนี้มี
ห้าจุดหนึ่
ห้าจุดหนึ่งโอ้โ
งใช่
พิเศษมาก
ห
ค่ะ
พิเศษกว่าทุกครั้ง
อ่า เมื่อคืนเขา spicy กันไปแล้วนะ
แล้ววันนี้จะเป็น
จัมมี่
ไอ
ก็มันเลยครึ่งทางแล้วถือว่าประมาณเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ เก้า
ใช
แล้วค่ะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
่
ก็หลังจากเนี้ยอาทิตย์หน้าของเราก็จะเป็น อี พี หกซึ่งเป็น อี พี
สุดท้ายแล้วใช่ค่ะ
ใจหาย
เป็นไงทีนี้
ก็
อาทิตย์นี้เหรอก็ โอ๊ยเลียปากเลยเหรอ
ก็
เฮ้ยถามเลยดีกว่าถามเลยยังไงสิ
มันคุณยังไงนะ
เพื่อนรักแอบรักเพื่อนยังไงสิเขาหันมองหน้าหมดแล้ว
ยังไงเอ่ยเอาคือน้ำลายเอื้อก
ก็ก็เป็นเพื่อนกันมันไม่เลิกกันไงแม่
เอ่อ
แล้วแกมาจูบเราทำไม
แต่บางทีเพื่อนก็เยอะแล้ว
ก็ชอบใช่ไหมล่ะ อ่าก็เอ้ย
เราเป็นคนไม่มีเพื่อนเราพูดไม่ได้นะตอนนี้
เบา
เอาไว้ ไว้เจ็บ
โอเคโอเคโอเค
ไป น้องมายืนอยู่ตรงนั้นไป
เออยังไงสิ
ตรงนั้นก็ได้หนูตรงนี้อะพี่
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
หนักก็กระแสตอบรับดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่ชื่นชอบในการแสดงของเราสองคนเนาะแล้วก็
อืม
เป็นเป็นซีนที่ตั้งใจกันมาก
อ่าอยากให้ทุกคนรอลุ้นว่าก่อน อี พี หกอ่ะ เพื่อนรักเนี่ยจะรักกันไหมอ่าเพื่อนรักจะรักเพื่อนหรือเปล่
ๆอ่า
เพราะว่าเราก็ยังมี
า
อี พี ห้าจุดหนึ่งของวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ว่าเอ๊ะบทสรุปของคู่เนี้ยเขาจะเป็นยังไง วันนี้ก็ต้องรอดู Apple Yummy นะคะ
อื ม แต่คู่นี้ก็ไม่เบานะคะ บอกก่อนนะ
อ่าเป็นยังไงเป็นยังไงล่ะ
อ่าทุกคนเห็น
แต่มันไม่เบาได้ยังไงเขาอุ้มตัวฉันลอยฉัน
ทุกคนเห็นจังหวัดตัดจบ
เบา
เอ๊ะแต่
คู่นี้เขาข้างรักตลอดเวลาเลย
อ่า
ตลอดเว
อ่าทุกคนเห็นตัวอย่างหรือยัง
แต่แอบดูมาแล้วนะ บอกเลยว่ามันมันก็
มันใจนั่น
มันใจนะ
แต่เอาจริงๆป้าฟ้าบอกว่ามันจะมีฟ้าในฉาก เอ็น ซี เนี่ยหาฟ้ามาทุกซีนเลย ยังไม่เห็นฟ้าเลย
จริงๆมันมีทุกคนทุกคนต้องลองไปดูนะคะตรงแบบเวลาแบบเห็นแสงสะท้อนตรงกระจกอย่างเงี้ยถ้าเห็น
ไปอย่าไปเรื่อยไปเปื่อย
เป็นเราเหรอ
ถ้า แม่หนูอยู่ใต้เตียงเขาทุกทุกซีน
แต่ถ้าใครเห็นนะคะรบกวนโทรหาพี่แจ็คนะคะ ไม่ต้องมาบอกเราเพราะ
หนูเห็น
ว่าเริ่มแปลกๆแล้ว
หนูหนูอยู่ใต้เตียงเขาทุกซีน เวลาเขาแบบมี เอ็น ซี กันอย่างเงี้ยหนูได้ยินเสียงหมดนะพวกคุณทำอะไรกันอ่ะ
เออ งั้นเราก็ต้องแล้วทำไมเราไม่เรียนรู้อะไรมาจากเขาเลยอ่ะ
นี่ไงก็ตั้งใจจะเรียนจากเขานี่ไง
เออ เออเอาอ่ะเรียนไปทำอะไรเนี่ย สรุปว่า
มันก็ต้องเรียนรู้ไว้
เออ
โตแล้วโตแล้ว
อ่ะแล้วคู่นั้นเรายังไงตอนแรกเหมือนผ่านมาดีๆข้างหลัง
ก็มองไปตรงนั้นคู่เนี่ย
อ๋อรู้อ่ะ
คู่เราอย่าเพิ่งอย่าไปพูดถึงคนนั้นเดี๋ยวคนนั้นเขามีของเขาพิเศษ
โอเคอ้าว อเตรียมเซล
ยังยังไง
ก็เอาจริงๆเวลาดูฉาก เอ็น ซี มันหายใจไม่ค่อยออก
เออ มันต้องกั้นหายใจไว้เนาะ
ใช่
แต่ว่าก็นั่นแหละ ทุกคนอาจจะขัดใจนิดนึง เพราะว่าเขาตัดฉิว
ตัดชุบมา
แต่บอกเลยว่า ห้าจุดหนึ่ง คืนนี้ไม่ฉึบ
ไม่
ไม่ฉึบเหรอ
ไม่ฉึบเลย
มันมันฉับไหมมันฉับอยู่
ไม่ชุบเลยเหรอ
คือคือ
มันทำปอด
คือทุกคนอะทุกคนจะเรียกร้องหาหัวเตียงอะปกติละครไทยมัน
มันชอบอ
มี
จบแบบหัวเตียง
ข้างหลังว่ามันไม่ฉึบมันไม่ฉึบ มันยาวอยู่มันยาวอยู่
ยาวมันยาว
พวกเราอ่ะ
เนี่ยดูแล้ว
มาแล้ว
คือเอาอย่าเอางี้
อันนี้แอบดูกับเขาเหรอ
เอางี้
แอบดู แอบ spoil แอบไปดู
เอางี้ ไอ ซี ยู เตรียมหรือยัง
แม่ อย่าดมไม่ต้องนะคะ อี พีนี้
ไอซี ยู พร้อมยัง
ไม่ต้องใช้ที่แบบปั๊มหัวใจเลย
เลยเตรียมไว้เลยนะคะ
เออซีพีอาร์เลย
คืนนี้
แกก็เค็มเกินแต่ก็แต่จริงค่ะ
เออคือ
เรื่องจริง
เอาเอางี้
แต่จริง
ตัดเข้าโคมไฟเมื่อไหร่
เอายังไงอีก เอายังไง
ไม่มีโคมไฟด้วยเขาบอก
ตัดเมื่อไหร่
ไม่มีค่ะไม่มี
ว้าย
คือเบลนั่งแบบเรียกร้องหาโคมไฟโคมไฟ
เลย มายังมายัง
หัวเตียงหัวเตียง
ไม่มีเขาบอกแอปเปิลไม่มีโคมไฟไม่มีกำแพงไม่มีเทียนไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มี
ไม่มีเลย
สิบแปดบวกนะคะ
ไม่แต่ว่าตอนจบมันทิ้งท้ายด้วยความขมนะ
เออ
ก็ใช่
แล้ว
เอ
มันมันมีตัวอย่างไปแล้วก็ทุกคนก็น่า
อ
เออ
จะเห็นอยู่ว่ามันโหมเออ
ใช่มันมีตัวอย่างของความขมมาอยู่แล้วพี่ออม
นี่ก็ อย่างนี้ก็ลุ้นแล้วนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสุด อี พีสุดท้ายจะจบแบบไหนเอ
มันจะมันจะจบยังไงเออ
อ
เออ
แต่ทุกคนคะผมแต่อย่าเพิ่งคาย
อ่า
ก็ต้องรอกันอีกนิดนึง
เออแล้วแล้วยังไงมันจะขมมันจะขมยังไงล่ะพี่ออม
มันจะขมตรงเรื่องอ่ะจริงการก็พูดไปเยอะอยู่เนาะตรงนั้นว่าเพราะอะไรเพราะเรื่องอะไรแต่ก็
ตะโกนใส่หน้านี่เลย
สงสารพี่ออมอ่ะทุกคนอย่าเพิ่งด่ากันนะคะเมื่อวาน feedback คือทุกคน
เมื่อวาน
ด่ากันเยอะมากพวกเราไม่ไหวผมจะไปเข้าทวิตแล้ว
เมื่อวานน่าสงสารมาก
ด่าได้แต่ว่า
อย่าแรง
ไม่ได้ดิต้องเข้าเพราะว่าวันนี้ยังมีห้าจุดหนึ่งให้
ชมหน่อย
อ่าใช
นอก่จากนอกจากด่านอกจากด่าการแล้ว เมื่อวานนี้ยังมี ฉันไม่เคยสอนให้ลูกฉันทำอะไรอย่างนั้นเลยนะ
เออ
ฉันไม่เคยสอนให้ลูกฉันทำอะไรอย่างนั้น
แม่จ๋าหนูโตแล้ว
อ่า วันหนึ่งหนูก็ต้องโตค่ะแม่
นี่ไงมีคนหนึ่งที่เขามีพัฒนาการไปแล้ว
เออ
อ่า วันหนึ่งก็ต้องโต
เออ เขาเคย spoil ว่าเออสักวันหนูจะมีคู่
เออ
เขาเขาไปโผล่เรื่องใหม่เขาไปโผล่เรื่องใหม่คุณเห็นหรือยัง
คือเรื่องอะไรไหนบอกเขาซิ
ไปฟ้าคุณเห็นหรือยัง
Doctor's Mine ค่ะ
เออ
เป็น boy love แต่ว่าก็จะมีแบบมีกันยุบกันเลย
กันนิดกัน
กัน
เดี๋ยว
หน่อย
หน่อยกันนิดกันหน่อย
คู่คุณชื่ออะไรคะ
ขายนะ
ขายหน่อยขายหน่อย
อ่าน่ารักมากเลยทุกคนติดตามด้วยนะ
เอ้ยเอา
เอา
ติดกันตรงนี้เลยเออ
เออ
เสียง
ไปค่ะ
แม่พวกเรากลับบ้าน
ไม่ได้
ไม่เอายังไงเราไม่ได้ไป อินดีกับเพื่อนนะวันนั้นอ่ะ
ไปหนูไปหนูไปแต่ติดภารกิจเร่งด่วนนิดนึงค่ะ
อ๋อ
ต้องรีบกลับก่อนแต่ว่าบอกเพื่อนเพื่อนไปแล้วว่าสู้ๆนะ
สู้นะคืออะไรบอกตัวเอง
แม่
ทิ้งอ่ะ
วันนี้มันเยอะเกินอ่ะ
เออมันวิ่งงาน
แต่แต่ได้คุยกับโดนัทแล้วดูแล้วน่ารักผ่านผ่าน
เออ รับรับเขาเข้าแก๊งไหม
รับแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้แต่ว่าโดโดนัทจะพูดไม่ทันแล้วโดนแกล้งนะคะ
เออยังไงเป็นไงกัน
โดนแกล้งเป็นเพื่อนคนนี้ค่ะ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ไม่มีใครพูดทันฟ้าหรอกค่ะ
อืม
เอออ่ะ
พี่ออม
ให้กันพูดบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างในที่สุดเราก็ไม่เปล่าเปลี่ยวแล้วนะ
อ่ะโอเคโอเคให้การพูดบ้างให้การพูด
ใช่ก็รู้สึกดีใจแล้วรู้สึกว่าแบบเออเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ด้วยด้วยความที่ว่าเราไม่ใช่เป็นแบบ เอ็ม วี เนอะเรา เป็นแบบ เราเป็นคู่แบบหญิงกับ
sapphic ของแท้
sapphic ของแท้แบบ แอล จี บี ที คิว พลัส เลยแบบ
เออ
รู้สึกว่าแบบแปลกใจแล้วรู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าเราเราก็อยากมีคู่ด้วย
มันดูเป็นอะไรใหม่ๆเนาะ
ใช่ซึ่งแบบน่ารักมากเราไม่เคยเห็นแบบคู่คู่แบบนี้มาก่อนแล้วเรา
อ่า
อืม
รู้สึกว่าเออมันมีเคมีที่น่ารักมากอยากให้ทุกคนลองไปติดตามนะคะในเรื่อง Doctor's Mine
อ่ะก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเดือนหน้าก็แบบว่า fan meet เออ
ว้า
ขายเลยขายเลยเร็ว
ว
ขายหน่อยนี้ขายหน่อย fan meet
ก็ สิบเจ็ดนี้นะคะ กดบัตรแล้วตอน สิบโมงตรงที่
สิบเจ็ดวันที่อะไรสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
วันเดือนไหน
วัน เดือนนี้เดือนนี้พฤศจิกายนนี้แล้ว
เดือนพฤศจิกาค่ะ
แต่ว่างานมิตรเรามีวันที่ สิบห้าธันวา
ใช่กดที่ Ticket Melon ค่ะ
ใช่จะบอกว่างานไหนไม่ว่างอ่ะ ทุกคนไม่ว่าเลยไม่มาได้แต่งานนี้ขอได้ไหม
ขอร้องละขอร้องไหว้สวยๆไหว้สวยๆไหว้
พวกเราตั้งใจมากนะคะ
ขอได้ไหมคะ
สวยๆแล้ว
พวกเราตั้งใจมาก
กดบัตรตอนกี่โมงกดบัตรตอนกี่โมง
สิบโมงตรงค่ะ
สิบโมงค่ะ
ก็คือเราดู อี พี สุดท้ายนะคะ วันที่ สิบหกปุ๊บวันที่ สิบเจ็ด เตรียมกดบัตรได้
ตื่นเช้ามากจนกดบัตรเลยเนาะ
เก็บกดบัตรเลย
บาทเลย
คือเอางี้แอปเปิลจะไม่ยอมให้ทุกคนได้เหงาเหงาค่ะ
เอองั้นให้ spoil พร้อมกับอ้อนแฟนๆคนละหนึ่งประโยคให้เริ่มจากพี่กันก่อนเดี๋ยวพี่กันจะไม่เหลืออะไรพูดไป
ว้า
โอเค
ถ้าเริ่มจากไปนี่คือไม่มีใครได้พูดแล้ว
โอ้ย
นี่ต้องให้เขาปิดท้ายอ่า
spoil fan meet เหรอคะ
อ่าให้พูดของกำลังใจจากแฟนๆหน่อยมากด
ว้า
ของกำลังใจ
กำลังใจ
ขอกำลังใจ
แล้วกดบัตรมาดูหนูเยอะๆเลยบอก
โอ้ย เอาไงดีคิดไม่ทันตรงนี้
ไม่เป็นไรกดบัตรมาหาพวกหนูเยอะๆนะคะ
มาหาพวกหนูเยอะๆนะคะบัตรคือแบบราคาแบบคุ้มแน่นอนใช่ค่ะ
เพราะว่าพวกเราจะเตรียมโชว์พิเศษอะไรให้ทุกคนแน่นอนนะคะ
ใช่
แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษให้รอทุกคนด้วย
อ่า
ก็จะบอกว่า อะไรใหม่ ๆไม่
อ่
น่
ผิดหวังแน่น
าอ่
า
อน
น่า
า
จะคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนจ่ายมาแน่นอนค่ะ
น่า
เดี๋ยวฟ้าจะไปปฏิบัติถึงที่นั่งทุกคนเลย
อะไรนะ
ฟ้าพูดไปตรงนี้ก่อน
ฟ้าจะไปป้อนข้าวให้ทุกคน
เดี๋ยวฟ้าจะไปอยู่ตรงที่นั่งทุกคนเลย
เดี๋ยวรอวันที่ทุกคนอ่าแบบแก่ตัวไปเดี๋ยวหนูไปชดเชยให้อีกทีนะคะสำหรับบางคนที่ที่ดูแลไม่ทั่วถึง
เดี๋ยวฟ้าจะบวชให้ค่ะ
อ่ะ อ่า
ค่ะ
เฮ้ย
อ่ะเบลอ้อนหน่อยสิอ้อนหน่อยสิมามี
เตรียมนะคะ
เบลอ้วนเบลอ้วน
เยอะแล้วนะตอนเนี้ยทุกคน
ก็ ฝากด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าโชว์ทุกโชว์ที่พวกเราตั้งใจทำกันมา เราตั้งใจกันมากๆ แล้วก็ ตั้งใจฝึกซ้อมกันมากๆเลย เลยอยากให้ทุกคนนะคะมาดูความตั้งใจของพวกเราที่พวกเราตั้งใจทำกันขึ้นมาเยอะๆเลยนะคะจะไม่ให้
อาจจะยังไม่ได้ซ้อมจริงค่ะทุกคนเบลอาจจะตื่นเต้นนิดนึงแต่จะตั้งใจ
แต่มี plan ละ อ่าตั้งใจ
เรามั่นใจวันนี้แน่นอนโอเค
เต็มร้อยเต็มล้านให้ล้านไปเลย ก็อยากจะบอกว่า
อ่า
สุดๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ฟ้าย้ำอีกทีกดบัตรวันไหนกี่โมงที่ไหนจ๊ะ
แกล้งกันปะเนี่ยไม่มีอะไรพูดแล้ว โอเค
นี่ไงให้กดบัตรไง
กดบัตรนะคะวันที่ สิบเจ็ด นี้ค่ะ แล้วก็ fan meeting ของเราเวลา
เวลา
สิบโมงเช้าค่ะ แล้วก็
ที่ไหนกดที่ไหนกดที่ไหน
กดที่ Ticketmelon ค่
อ่า
แล้วเจอกันในวันที่
ะ แล้วเจอกันในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ พวกเราตั้งใจกันมากๆค่ะ
โอเคค่ะ
เย
มากันเยอะๆนะ
้ มากันเยอะๆนะ